สวัสดีครับนะคนวันนี้เรามายกยอเหมือนเดิมครับยกยอสไตล์บ้านๆแอ๋กะด้อกะเดี้ยนะ สไตล์บ้านๆนะนี้ คลิปได้ดีครับเปิดหัวได้ดีครับ สองแต้มครับสองแต้มงามนี่หนึ่งแต้ม นี้แต้มสองครับแต้มสองนี่ เปิดหัวได้ดีเปิดหัวได้ดีครับเปิดหัวคลิปได้ดี สัญญาณที่ดีครับหมาแน่นอนวันนี้ วันนี้เราขอคัดไซส์อย่างเดียวครับหมาแน่นอนลุ้นชม มาชมกันครับจะมีผลงานให้นายชมกันขนาดไหนครับวันนี้ เอา ไซส์เล็กเราปล่อยไว้ก่อนเนาะนะคน ไซส์เล็กเราจะไม่เอานะวันนี้เนาะ ไซส์เล็กๆเราจะไม่เอาเราจะเอาคัดไซส์ใหญ่ๆอย่างเดียวครับ มีผลงานให้นะชมกันสวยๆไหมวันนี้ เปิดหัวได้ดีเปิดหัวได้ดี จะดีไปตลอดไหมฮะนะคนเนาะ ลองดูลองชมกันครับลองชมกันครับ โอ้ย ตัวน้อยเดียว ตัวน้อยเดียวอีกแล้วตัวน้อยเดียวอีกแล้วนะคน ตัวน้อยเดียวอีกแล้ว หืมปลาอะไรขึ้น โอ้ปลาวิ่งดีนะครับนะคนเนาะ ปลาวิ่งดีอยู่ครับ ปลาวิ่งดีปลาช่อนขึ้นตัวหนึ่งเป็นหัวเลยครับ โอ้ยยอดยอด ตัวเดิมยังอยู่ครับ หัวเสียบแล้ว หัวเสียบคาแล้วนะคน หัวเสียบคาแล้ว นั่นปลาขึ้นปลาอะไรขึ้น ปลากระพงเล็กเหรอ กินปลาเล็กครับ ปลากระพงน้อย กระพงใหญ่ยังไม่เจอนะครับกระพงใหญ่ยังไม่เจอ เจอก็ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะคนเนาะ ไอช่อนหรือเปล่านะคนเนี่ย เห็นแต่หัวมันนั่นนะ น่าจะเป็นไอช่อนนั่นนะนั่นนะ โอ้ยขึ้นดีจริงๆเวลาเราหนังสติ๊กมาไม่ขึ้นให้เห็นนะนะคนเนาะ สุดยอดเลย น้ำดีครับน้ำดีวันนี้ เอาอย่างเงี้ย ตัวเดิมยังอยู่ครับตัวเดิมยังอยู่ ไม่ยอมไปไหนเลยหัวเสียบแล้ว เดี๋ยวนี้มันยังไม่ไปเอาขึ้นมาผลแล้วนะคน มันทำให้ตัวใหญ่มันตกใจเนาะไม่ยอมเข้ายอเรา แต่ตัวเล็กมันคาอยู่ ลุ้นชมกันไปเรื่อยๆครับนะคนเนาะวันนี้ มีผลงานสวยๆไหมวันนี้โอ้ย โดดเดี่ยวเดียวดายครับโดนพานสามารถเขาทิ้งไปอีกแล้วน้อง เขามาก็สองโมงสามโมงเขาก็กลับแล้วเขาไม่มีเวลาเยอะเนาะ ตอนเย็นเขาก็กลับบ้านแล้วกลับบ้านสระแก้วเนาะ ปลาฝากคนเฒ่าคนแก่ครับว่า แก้วครับแก้ว ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ สองปืดสามปืดแล้ว เปิดคลิปเปิดหัวได้ดีนะ พอสามปืดหลังมานี่ ยังไม่เข้าเลยนี่ อ่า เรื่อยๆครับเรื่อยๆพาวิ่งเรื่อยๆ เรื่อยๆครับพาวิ่งเรื่อยๆพามาเรื่อยๆ ปลาวิ่งอยู่ครับปลาวิ่ง ปลาลอยเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่นะ แต่ไม่ยอมเข้ายอเรา แล้วแต่จังหวะนะครับแล้วแต่จังหวะที่เรายกเนาะ เราไม่ได้ใช้เหยื่ออ่อยไม่ได้ใช้อะไร เราก็ใช้ดิบๆนี่นะครับ สัญชาตญาณใช้ความรู้สึกยกเลยครับ ลงเท่าไหร่อยากยกตอนไหนก็ได้ถ้าโดนจังหวะปลามาก็ติดครับนะคน โอ้ย ตัวเล็กๆติดครับ ตัวใหญ่ยังไม่มาเลยครับนะคน จากติดตัวเดียวกลายเป็นสองตัวแล้วทีนี้โอ้ ผลงานไหมมีผลงานไหมวันนี้ ผลงานที่สวยนะนะชมกันหรือเปล่า ขึ้นหนึ่ง ตึกแล้วตึกแล้วนะคน ตึกแล้ว โอ้ยตึกอะไรเหรอตึกปลาเล็กนี่เหรอ โอ้ ถึงว่าตึกตึกปลาใหญ่ โดนตึกตึกปลาเล็กอีกแล้วนะคน น้ำขึ้นดีอยู่ น้ำไม่ไหลเลยครับเขาไม่ผันน้ำขึ้นมาแล้วนะคนน้ำไม่ไหลเลย ถ้าน้ำไหลลงเร็วนี่มีเฮแน่เลยนะคน นี่น้ำนิ่งๆยังไงไม่รู้ครับนะคน น้ำนิ่งๆยังไงไม่รู้น้ำ น้ำไม่ไหลเลย ปลานิลน้อยครับ มีแต่ปลานิลน้อยครับ เต็ม ตลอด ชมกันยาวๆเลยครับเราจะไม่ตัดต่อเนาะ ไม่ตัดต่อครับ ชมกันยาวๆไปเลยนะคน จะพยายามให้มีผลงานให้น้าชมกันยาวๆผลงานเยี่ยมๆผลงานสวยๆให้น้าชมกันเนาะนะคน เงียบอีกแล้วนะคน เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วเงียบเงียบอีกแล้วเงียบเงียบอีกแล้ว เมฆ เยอะอยู่ครับ ฝั่งทางนี้หายเกลี้ยงเลย ฝั่งทางนี้เมฆเยอะครับ ฝั่งทางนี้เกลี้ยงเลย โอ้ อยากให้ฝนตกครับ ถ้าฝนตกน่าจะดีครับน้ำในคลองน่าจะเยอะน้ำน่าจะไหล น้ำไหลแล้วปลามันจะ ล่องลอยดีครับน้ำ เพิ่งปลดออกเมื่อกี้ยังจะติดอีกพี่น้องโอ้ย เหนื่อยใจกับตัวเล็กมากเลย เยอะจริงๆครับตัวเล็กเยอะมากน้อง ตัวใหญ่ก็ห่างๆหน่อย ยังไงก็ จะพยายามให้มีผลงานครับให้มีผลงานให้น้าชมกันเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆเนาะ หาคนเนาะฝากเป็นแรงใจให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะนะคน แอ๋กะด้อกะเดี้ยหากินแบบบ้านๆครับ ยังชอบ ยังเงียบอยู่นะคน ยังเงียบอยู่ครับนะคนโอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัวก็ลำบากเหมือนกันนะหาคนเนาะกว่าจะได้ตัวละตัวนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน ต้องทนแดดเนาะ หาคนเนาะ คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งนี่โอ้ยกว่าจะทำคลิปออกมาได้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับนะคน ร้อนครับร้อน ทั้งร้อนทั้งแดดทั้งเหนื่อยนะยกยอยกยอก็เหนื่อยครับปวดแข้งปวดขา ปวดหลังด้วยเจ็บมือหมด นะ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ลำบากนะครับนะคนเนาะไม่ใช่ว่ามันจะเข้า ปุ๊บปั๊บเข้าปุ๊บปั๊บเข้าเนาะ มันก็เป็นช่วงเป็นช่วงของปลาเหมือนกันครับ ปลาเป็นช่วงเป็นช่วงเหมือนกันมาเป็นช่วงเป็นช่วง ปลาเข้าช่วงไหน ปลาก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆแต่มันรู้มันเข้าช่วงไหนช่วงไหน แล้วแต่จังหวะมันเข้าเนาะ ปลาไม่เรื่อง แล้วแต่จังหวะมันเข้าเนาะ มันถ้าจังหวะมันเข้ามันก็ได้เนาะอนาคตเนาะ ตัวใหญ่ตัวเล็กเข้าจังหวะไหน โดนช่วงมันมาก็เข้าครับ ช่วงมันมาก็เข้าเนาะปลาเนาะ ช่วงไหนปลาไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยก็เงียบอะไรอย่างนี้แหละครับ เงียบเงียบยกยังไงก็ไม่เข้าครับ ยกยังไงก็เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บแล้วแต่จังหวะปลามันล่องลอยมาพอดีเนาะ นะคน ลุ้นกันว่าจะมีผลงานสวยๆให้แม่นาให้ชมกัน เงียบอยู่ <coughs> ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ โอ้ยปลาไปไหนหมดแล้วปลานี่ ไงนั่นไงนั่นไงเอา โอ้ยตัวปลาไหม เนาะ ดูดิ นี่น้องตัวปลาโอ้ย ตัวใหญ่ก็ไม่มีเนาะ ดูดิพี่น้อง <laughs> ปล่อยปล่อยครับนี่ โอ้ยแต่ละตัวก็ปล่อยครับปล่อยครับไซส์นี้ ตัวใหญ่หายไปไหนหมดพี่น้อง นี่ไงตัวนี้พอได้ครับตัวนี้ครับ สวยขึ้นมาหน่อยครับ ตัวนี้สวยขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้ ตัวนี้สวยขึ้นมาหน่อยเอาเก็บครับตัวนี้เก็บเก็บ เข้าก็มีแต่ตัวเล็กๆครับเข้าก็มีแต่ตัวเล็กๆเนาะนะคนเนาะ เฮ้ย ทำไงปลามันก็ขึ้นดีอยู่แต่จังหวะมันเข้ามามันไม่เข้าของเรา จังหวะมันเข้ามันไม่เข้าของเราเนาะเข้าตัวเล็กเนาะ สามแต้มพี่น้องสามแต้มเต็ม เต็มเต็ม โอ้ย เต็มเต็มจริงๆ เต็มสามแต้มครับเข้าตาข่ายเลย หัวเสียบ ออกตาไม่ออกเลย ถ้าได้เข้าตาแล้วไม่ยอมออกเนาะนะคน ถ้าได้เข้าตาแล้วไม่ยอมออกเลย ตัวเล็กอย่างเดียวเลย ตัวใหญ่เลยนะคน วันนี้ตัวใหญ่กำลังจะเข้าก็หักแล้ว กลับไปซ่อมมาใหม่ครับ เอาลุ้นอีกยกนี้ยกนี้ถ้าไม่เข้าเราก็คงได้ปิดคลิปเท่านั้นเราก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆนะชมกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนะคนโอ้ยังได้ของใหญ่ปิดท้ายอยู่นะคน โอ้ย เรายังได้ของใหญ่ปิดท้ายอยู่นะคน ตัวเล็กปล่อยครับ ได้ไซส์สวยๆมาหนึ่งแต้มครับนี่ปิดท้ายสวยครับเอา โอเคครับนะคน งั้นขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเฮงเลยทุกคนครับ